พวกเองว่าพี่เท่เปล่า สมัยนี้อะไรมันก็ต้องแบบมีเส้นมีแสงอะไรแบบเนี้ยเนี่ยอ้าว ปุ้งเฮ้ยเท่เปล่านี่จะเอามาทำไฮไลท์เองเลยนะทุกคนอาจจะเคยเห็นเวลาเขาทำไฮไลท์แล้วมีแสงมีวิ่งอ้อมตัวใช่ป่ะพี่ก็แบบอยากจะมีแบบแสงไฮไลท์ในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยเวลาพี่ออกไปเที่ยวพี่ก็จะห้อยแบบเนี้ย เฮ้ย วัยรุ่นเมกาปะเนี่ยโอ้โหกระเทเกิน ทำไมพี่ต้องเปิดตัวแบบอลังการมีเส้นแสงมันก็แบบ edit มาอะไรอย่างเงี้ยหรอพอดีว่ามันมีแบบประมาณว่าตัวตึงมีเทพเจ้าหายตัวไป2 อาทิตย์ด้วยทุกคนและแล้วครับเมื่อวานนี้เขาก็กลับมาเฮ้ยเวอร์ไปเป้าหายไปตั้ง2 อาทิตย์นะคนนั้นก็คือมหาเทพ RUOK นั่นเองทุกคนหลังจากไม่ลงคลิปมา2 อาทิตย์ทุกคนว่าแบบเอฟเฟกต์เขาจะตะการตา over action ประมาณไหนอะพี่เนี่ยอดใจไม่ไหวเลยพี่ถึงกับต้องสั่งเส้นแสงเมกะทอนอะไรแบบนี้มาแบบ ดูดิดูดิดูดิเท่ปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย yo yo what's up what's up โอ้เฮ้ยเพื่อการนี้พี่ก็ได้เตรียมแบบเอฟเฟกต์ของพี่มาเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะทุกคนนะว่าเขากลับมาเนี่ยหลังจาก2 อาทิตย์เนี่ยช็อตเขาจะเวอร์ขนาดไหนแล้วเอฟเฟกต์เขาจะตะการตาขนาดไหนแบบมันจะเวอร์กว่าเอฟเฟกต์ของพี่หรือเปล่าเอฟเฟกต์ในชีวิตจริงเลยนะ <laughs> โอเคครับถ้าถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับตอนนี้ไฟพี่ก็เปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงเท่ปะล่ะเฮ้ย เฮ้ยดูดิเฮ้ยเอฟเฟกต์แยกล่างเท่นะเท่นะโอ้ยเจ็บจริงนะเนี่ย โอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ช่องมหาเทพ RUOK นะครับเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่า sub เขาขึ้นไวอย่างกระเทน้ำออกจากแก้วนะครับทุกคนนะ 5.61 ล้าน sub นะครับพี่เชื่อเลยว่าภายในระยะเวลาแบบสิ้นเดือนนี้อาจจะ6 ล้านเลยนะถ้าเขาลงคลิปอีกสักคลิป2คลิปเนี่ย6 ล้านเลยนะเวอร์ไปเปล่าปีเดียวนะของจริงมาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะคลิปล่าสุดบอกเลยว่าโคตรตึงโคตรเท่โคตร god โอเคอยู่หน้าคลิปกันแล้วนะทุกคนนะพี่ตื่นเต้นมากเลยการหาช็อตแบบโห2 อาทิตย์อ่ะมันจะเวอร์ขนาดไหนวะแล้วก็เอฟเฟกต์มันจะตะการตาขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคนนะ let's go ดีกว่า แปม หนึ่งหัว ยังไงเปิดมาต้องสี่ แปมสองหัวเฮ้ยไม่ล้มได้ไง เหมือน3 หัวแล้ว4 หัวแล้วเฮ้ยหัวที่5ปะเนี่ยเรียบร้อย ฮะเอฟเฟกต์เมื่อกี้แยกล่างนี่ยังธรรมดาพี่ว่ามันมีเวอร์กว่านี้เฮ้ย เท่นะ เป็นเหมือนโลโก้ตกลงมาเท่นะเท่นะ โอ้โหไหนไหนดูดิเนี่ยเป็นโลโก้ตกลงมาทับตัวแล้วหมุนรู เกินไปเปล่าเมื่อกี้เห็นอะไรไหมทุกคนแวบๆปืนเรืองแสงมาดูเอฟเฟกต์กันเลยอ่ะอันเนี้ย วูบปึ้ง วูบปึ้งเฮ้ยปืนเรืองแสงโคตรเท่พี่ว่าแม่งทำยากอะเนี่ย โอ้ โอ้ ฟ้าผ่าเปลี่ยนสีด้วยสามสีเลย
เฮ้ยทุกคนวันนี้พี่มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอเว้ยก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆดูเพชรของพี่นะครับตอนนี้มีเพียง2เพชรเท่านั้นนะทุกคนให้เราไปที่โปรไฟล์ของเราที่ด้านบนซ้ายนะครับหลังจากนั้นให้กด copy UID ไว้ครับ หลังจากที่เข้ามาหน้าเว็บ24 Store ครับก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับสามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ง่ายๆเลยทุกคน หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็ให้มาที่หัวข้อเติมเงินครับแล้วแจ้งโอน to wallet ได้เลยนะครับคลิกเข้าไปเลยหลังจากที่เข้ามาหน้าเติมเงินครับทุกคนจะเห็นเบอร์ wallet อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถโอนเงิน wallet เข้าไปที่เบอร์ตามตรงนี้ได้เลยครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้นะฮะให้น้องๆทุกคนเอาเลขอ้างอิงครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยครับผมหลังจากเติมเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ให้กลับมาหน้าแรกเลยครับแล้วเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่าสุ่มเพชร Free Fire ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับหลังจากนั้นก็ให้เอา UID ที่เรา copy นะครับวางลงในช่องใส่ UID ตรงนี้เลยแล้วกดเข้าสู่ระบบครับผม หลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เริ่มทำการสุ่มได้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยทุกคนหลังจากที่เรากดเริ่มสุ่มนะฮะระบบก็จะทำการหมุนกงล้อไปอย่างนี้อย่างนี้แล้วไปถึงครับ 3,697 เพชรนะครับน้องๆเราก็กดโอเครับเพชรได้เลยนะทุกคนดวงคนมันจะดีนะฮะ เอาละกงล้อหมุนแล้วนะครับน้องๆทุกคนมาดูดิว่าพี่จะดวงไหมแล้ว 3,697 เพชรอีกแล้วปั๊มปั๊มมันก็สุดยอดเหลือเกินเว็บนี้ ทุกคนว่าไงอะทุกคนว่าพี่จะได้อีกหรือเปล่าก็ดวงพี่มันมานะวันนี้พี่ดูทรงแล้วดวงพี่มันมาเฮ้ย 3,697 เพชรอีกแล้ว3ครั้งเฮ้ยถ้าใครยังไม่สุ่มรีบไปสุ่มเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเว็บมันกำลังบั๊กเว็บมันกำลังบั๊กแน่นอนรีบไปสุ่มกันเลยเร็วๆเลยทุกคนหลังจากที่เราสุ่มกงล้อเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเกมกันดีกว่าครับว่าเพชรเข้า ID พี่หรือเปล่านะครับน้องๆทุกคนจาก2เพชรนะ1 2 3ปั๊บ 11,268 เพชรตบมือสิรออะไร สำหรับใครเนี่ยที่อยากดวงดีเหมือนพี่นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ24 Store ไปลองเล่นกันได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์อะไรทุกอย่างมีครบจบที่เดียวครับ24 Store ครับไปใช้บริการกันได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่าไป
เกินไปแล้ว อ๋อโหโมอะไรนะ อะไรว่าบาเรียมันชื่อว่าอะไรนะลืมว่ะ เฮ้ย มีไอหัวโล้นพูดได้ด้วยเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยมีแรงบนหัวด้วยเหรอเทพไปเป้าว้าแรงแกนนะยิงแรงแกนเลยนะทุกคนก็ไม่ค่อยเวอร์หรอก โอ้โหนี่ไม่ได้กระโดดด้วยนะลากเอาอ่ะแดงเถือก แดงเถือก เบ้มหนึ่งหัวเบ้มสองหัว เบ้มสามหัว อายุเซนโซเฮ้ยโอ้โห โคตรจูบอุ้ยเท่จังเลยอ่ะมีวงล้ออ้อมตัวเมื่อกี้เนี่ย แล้วถ้าพี่จัดแบบ ประกวดคลิป edit นี่มันจะมีใครสู้ได้วะเนี่ยเฮ้ย นี่อายุเคอ้อมตัวด้วย นี่ชุมนุมอะไรกันไม่นะครับไม่นะครับตอนนี้เขาห้ามชุมนุมนะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้ยิงแต่ไม่ตายอ่ะ เกินไปเปล่า 4 เม็ดรวดเอ้ยพลาดหนึ่ง นี่ไงเอาไปดิเสิร์ฟไปดินี่ไงเสิร์ฟไปดิระยะไกลก็ไม่หวั่นแม้วันมาม่าอุ๊บเกือบพลาดไปแล้วฮึบเฮ้ย2 นัดนี่ไงหัวแตกอายุเคเซนโซเป็นยังไงล่ะ วิ่งมาเสิร์ฟแบบนี้วิ่งมาแบบนี้ฟ้าผ่า อู้แต่ชอบอันฟ้าผ่าเปี้ยงแล้วเปลี่ยนสีเปี้ยงแล้วเปลี่ยนสีมากเลยพี่ว่าคลิปนี้ลงไปต้องมีน้องๆหลายคนทำแน่เลยไอ้ฟ้าผ่าเปลี่ยนสีเนี่ย โคตรตึงอุ้ยโดดจูบอุ้ย โอ้ โห เมื่อกี้มีกวางเรนเดียร์ซันเตอร์คอร์สด้วยนะ เกินไปอ่ะเปล่าแต่ต่อแบบนี้แล้วใครจะเล่นด้วยล่ะเฮ้อ นี่ไงหายไป2 อาทิตย์นี่ไง เอฟเฟกต์ทุกฉากทุกตอนโดดหนึ่ง โดดอีกเปล่าโดด2ฮึบโดด3โอ้โหมีนาฬิกาด้วยเท่ว่ะ แต่พี่ก็เท่เหมือนกันนะพี่ก็มีเอฟเฟกต์เห็นปะเนี่ยทุกคน ถ้าไฟดูดกูจะทำไงวะเนี่ยเฮ้ย แม่ม โอ้โหเฮ้ยมีฉากอะไรแทรกขึ้นมาด้วย ชอบอันเนี้ยชอบอันเนี้ย ชอบนี้สุดเลย แป้งนี่ไงมีหิมะแล้วมีแบบท้องฟ้าแดงโอ้ยไฟ มีไฟไหม้ด้วยเมื่อกี้ โอ้โหเลือดน้อยมากนะ บ้าข้าง นี่มันบ้าข้างเกินไปแล้ว โอ้โหลากเขาดีเนี่ยเตะก้านคอไปดิเตะก้านคอไปดิ นี่ไงจูบ กระบาลแยกกระบาลแตกกระบาลล้าว นี่อ่ะ โอ้โห ช็อตเขาเหลือเหรอวะทุกคนเขาไม่ slow เขาไม่อะไรเลยอ่ะเขาตัดเปลี่ยนตัดเปลี่ยนตัดเปลี่ยนอย่างเดียวเลยช็อตเขาเหลือนะเนี่ย น้องบอกว่าช็อตเนี่ย ช็อตเยอะครับแต่ว่าตัดต่อเนี่ยนานโคตร ดูดิ มี2 หัวบ้างปะเนี่ย3 หัวทั้งคลิปเลยนะเนี่ย4 หัวเนี่ย อู้ช็อตเหลือเวอร์เวอร์อุ้ย M500 อุ้ย เวอร์นะ เวอร์นะอีกหัวเดียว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 ไว้อายุโอเค ไอ้เป็กแม่งเท่มากเลย เห็นละสายตัวเบ้มนี่เนี่ยเขาลากไงของเขาอะเบ้ม กระทาฟาดเลยดีไหมล่ะแบบเนี้ย ปึ๊บโอ้ยวะปิงปิงปิงนี่อ่ะปิงเหรอ ได้ปะอุ้ย โอ้โห อายุโอเค level up up เกินไปละ เชี่ยลุ้น ไม่มีสองหัวเลยนะเนี่ยทุกคนเกินไปแล้วเปล่า เนี่ยโมโค กระบองฟาดโหนึกว่าจะกระบองฟาด เลนดี้อายุโอเคแม่งชื่อทุกคนมาหมดเลยว่ะทุกคน โอ้โหแม่งโคตรตั้งใจเลยอ่ะดูทรงแล้วคลิปเนี้ย10 ล้านเลยไปพี่ว่า เชี่ย โคโน่อะไรเนี่ยมันแบบ เร็วแล้วมันโดดหาช็อตสวยๆอ่ะเอ้ยอยู่ข้างบน เย้ ขนลุกเลยอ่ะ ธงไทยไตลง มี5 สีเอ้ยมี3 สี5 แถบ โคตรเท่โคตรเวอร์เนี่ยนี่เนี่ยสะบัดนี่ไง โอ้โหดูอันนี้เท่ว่ะ วันพัน โอ้ยตายกลางอากาศแบบไม่รู้ตัวนี่เนี่ย เสียงวูดใช่ไหมเออวูดเบเกอร์ เวอร์จัด โอ้โหเฮ้ยมีกระจกแตกเสียงเป็นเสียงด้วย เวอร์ไปเพราะวันเนี้ย นี่แน่นี่แน่3-4 หัวทั้งคลิป เนี่ยชอบอันเนี้ยชอบคนโคตรอ่ะ เบ้มนี่มีสีอื่นอีกไหมไม่มี2 หัวเลยว่ะทุกคนมันเกิน ปั๊บ อ่ะฟ้าผ่าอ๋อนึกว่าไม่มีฟ้าผ่า เฮ้ย โคตรเท่ เขาทำมีดมันควงแบบนั้นได้ไงวะเฮ้ยพลาด1 เม็ด โอ้โหเม็ดเดียวนะ มันนี่ขนาดช็อตท้ายคลิปทุกคนต้องเวอร์ขนาดนี้หรือเปล่าเฮ้ย เบ้ม เบ้มนี่ไงนี่ไงนี่ช็อตท้ายคลิปยังโหดขนาดเนี้ย3 หัวถ้าเป็นพี่อยู่ต้นคลิปเลยนะ ไม่พูดเยอะเอาไว้ต้นคลิปอย่างเดียวอะ ท้ายคลิปก็ยัง3 หัวบวกเหมือนเดิมแต่ว่าจะมีช็อตแค่ช็อตยิงพลาด1 เม็ดอะไรอย่างเงี้ย เต็มเฮ้ย เฮ้ยเกินไปเปล่า มีหมวกเหรอนี่เนี่ยสะบัดหัวหลุดไปเลย โหหมวกกระเด็นเลยโคตรสวย นี่เนี่ยเมื่อกี้2 หัวนะ3 หัวนะ4 หัวนะนี่ถ่ายคลิปนะ จะเอาเวอร์ทั้งคลิปเลยเหรอเกินไปอ่ะเป้า โอ้โหชุดเดียวกันชุดเดียวกันเอ้ยโกรสโกรส อาร์คเหรออาร์คว่ะ อาร์คเก็บเสียงว่ะทุกคน โอ้โหเอ้ยแล้วไอวอลไปบังข้างบนสับขาหลอกอะเป้า นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่เลนดี้อายุเคจัดให้อุ้ยมีเส้นวิ่งตามขอบด้วย เหมือนพี่เลยอะเส้นวิ่งตามขอบตัวพี่อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย ท่านพิกกี้เขามี pop-up เหมือนกันนะเนี่ยแต่เอาไปเอามามันก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยไฟเนี่ยเฮ้ย โหแดงเถือก โอ้ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เลยสวยอ่ะ นี่ไงนี่ไงไม่รู้จักเหรออายุโอเคอ่ะ สองหัวไปละแล้วเมื่อกี้รูดทีเดียว2 หัวเหรอ เวอร์ไปเป้า กลับไปช่วยเหรอกระบองโอ้โหนึกว่าจะกระบองแล้วเอ้ยหน้าหลังนี่ไง4 หัวน่ะท้ายคลิปอ่ะทุกคนคิดเอาแล้วกันนะ ป๊บหนึ่ง เบิบ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจ้าเป็นผู้ใด ได้ยินเสียงได้ยินเสียงข้างบน วุบสองตัวเลยเบ้มอีกหนึ่งข้างล่างโดดลงมาอย่างรวดเร็วปั๊บปั๊บวางเป้าแล้วงัด มีโซ่ตรวนด้วย นี่แน่หลบมุมหมอคิดว่าจะหลบรอดเหรอ แต่รอบนี้เขาไม่ใช้ฉากอันนี้แล้วเนาะฉากแบบ ฉากแมปอะ อาจจะเป็นเพราะเอฟเฟกต์มันเต็มไปหมดเลยก็ได้ โหจบเรียบร้อยนะทุกคนนะ ชื่อคลิปนี้ชื่อว่าคลิป One Punch Man ด้วยนะโอ้โหชื่ออย่างเท่โอเคนะครับน้องๆทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับคลิปล่าสุดที่เขาหายไป2อาทิตย์แล้วกลับมาพร้อมกับความเวอร์วังอลังการ motherfucker จะตัดต่อเอาโหดไปไหนแล้วช่องไหนเขาจะสู้ได้ล่ะครับผมแปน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  หลังจากคลิปนี้ลงไปนะพี่ว่าน่าจะต้องมี5,800,000 sub น่าจะต้องมาแน่ๆเลยว่ะพี่ว่ามันไม่ธรรมดาละคลิปนี้มันเวอร์วังอลังการเขาจะต้องแชร์กันไปทั่วโลกนะครับยันโลกนี้แล้วก็โลกหน้าด้วยเฮ้ยเกินไปนะโอเคไหมทุกคนถ้าใครชอบถ้าใครอยากดูความเวอร์วังอลังการเป็น inspiration ก็อย่าลืมมาดูติดตามช่อง IOKTH อะไรแบบนี้ด้วยนะครับน้องๆหนูๆทุกคนก็บอกไว้เลยว่าความเวอร์อยู่ในที่นี่จบที่เดียวช่องนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง BIKII X นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกล่องแก้วคลิปต่อไปไม่เป็น edit ก็ดันดังรอดูกันได้เลยนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ อยากจะมีเอฟเฟกต์อ่ะ ยังไงอ่ะไม่มีคลิป edit ให้ตัดต่อก็ตัด <laughs> ทำตัวเองเอาละกันนะครับไปละ